ครับสวัสดีครับในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาสอนในเรื่องการทำ cradle นะครับหรือการนอนนั่นเองครับการรับในการลงนอนนั่นเองครับ ตอนแรกนะครับเราจะมาศึกษาเรื่อง position นะครับหรือตำแหน่งของฐานและยอดก่อนครับอ่าให้ตัวยอดนะครับทำอยู่ในท่านอนครับ นอนเลยนะฮะครับ นะครับ ดูนะครับว่าขานะครับผมจะต้องเป็นรูปตัว V shape นะฮะแล้วก็ตัวนะฮะแขนนะครับจับไว้ที่บริเวณไหล่นะครับหรือในบางโอกาสนะฮะอย่างเช่นการทำ bucket toss นี้ก็คือให้โอบนะครับผมพยายามโอบแรงนะฮะแบบตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนนะครับส่วนตัว spotter นะฮะแขนนะครับพยายามรับนะครับโดยการกำหมัดนะครับผม นะฮะซึ่งอยู่ในช่วงนะฮะบางทีอาจจะใช้ข้อศอกเข้าไปจนสุดนะครับผม เอาศอกเข้าไปให้สุดนะฮะ ก็ได้นะครับผมซึ่งเวลาที่เราโยนนี่เราก็ต้องทำการผ่อนแรงนะฮะ ส่วนเท้านะครับพอยเท้านะครับขานะครับจะอยู่จับในบริเวณเข่านะครับผมของตัวย่อนะฮะแล้วก็ แขนนะครับของตัวฐานนะครับก็จะสลับนะครับแยกกันนะครับผม นะขาย่อไว้นะครับผมนะ อ่านะครับนี่คือเชฟนะครับของ ในเรื่องของการเอ่อนอนนะครับหรือ แคดเดิลนั่นเองนะครับผม ลงครับ